เห็นเงียบๆแต่โมเมนต์หวานๆของคู่คลั่งรักนายณภัทรกับหวานใจสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนกก็คือไม่แผ่วเลยจริงๆ เพราะคู่นี้ขยันเสิร์ฟความหวานสาดความน่ารักฟินจิกหมอนออกมาให้เรา เอฟ ซี ยิ้มตามอยู่เรื่อยๆ แถมล่าสุดเห็นทีคนโสดต้องตายเรียบ เพราะความหวานของนายใบเฟิร์นอีกแล้วที่ทั้งคู่มีเวลาว่างตรงกันก็ได้ควงกันบินลัดฟ้าไปเติมความหวานไกลถึงประเทศสวิตเซอร์แลนด์แม้จะยังไม่มีภาพคู่หวานๆออกมาให้เห็นแต่ใน ไอ จี Story ของแต่ละคนก็มีการลงแท็กหากันไว้ด้วย แต่ด้านสาวใบเฟิร์นก็ดันลงสตอรี่ ไอ จี แบบฮาๆพร้อมระบุข้อความว่า Day หนึ่งก็เอาเลย เพราะว่าด้านหนุ่มนายซึ่งเป็นคนขับได้จอดรถผิดจนโดนใบสั่งนั่นเอง งานนี้ทำเอาเอ็นดูหนักมาก แม้ว่างานจะเข้าเล็กๆ แต่ก็เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะของทั้งคู่ ยังไงขอให้ทริปนี้ของทั้งคู่ผ่านไปด้วยดี และเป็นทริปที่หวานฉ่ำเก็บโมเมนต์ดีๆกลับมา ก่อนหน้านี้เมื่อต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเป็นวันคล้ายวันเกิดของนายณภัทร แน่นอนว่าใบเฟิร์น ในฐานะแฟนก็ต้องมีเซอร์ไพรส์ให้อยู่แล้ว ภาพที่ออกมานั้นบอกเลยว่าน้ำตาลในเค้กยังพ่ายแพ้ให้กับความหวานของคู่นี้ แต่ละช็อตทำคนโสดเหม่อลอยไปเหมือนกัน